เซนครับ Official.
โยอ่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ
โย
วันนี้ก็มาอยู่กับช่องราฟาเอลแล้วก็พี่แซมไซโคนนะคะ
โจ โจ โย
วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว add-on ที่มีเกมชื่อว่า
อ่ะฮะ โย โย
Friday Night
ฟันคินนะครับโย
Funkin' ใช่แล้วโย วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิว
อ่ะ
add-on น่ะ มันคือเกมอะไรวะ
ย่า
โยโย
<laughs> บอกก่อนเลยนะว่าพวกเราเนี่ยแค่ไม่เคยเล่นมาก่อนแต่แค่รู้จักว่ามันคือเกมอะไรมันคือเกมคล้ายๆเกมแบบกูรู้สอนเต้นใช่ไหม
ใช่แล้วนะคะนี่ซึ่งเราเนี่ยก็เป็นตัวหลักนะคะในการแรปในเกมนั้นนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วมันจะมีเพลงเร็วเพลงช้า ใช่แล้วโยโย่วันนี้เราก็จะมารีวิวกันว่ามันจะมีอะไรบ้างครับในเกมเนี่ยว่าในแบบ
<laughs>
Minecraft ฉบับของ Minecraft นะทุกคนนะ
ใช่แล้วนะคะ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดไลค์
และก็กด
กดแชร์
Subscribe ให้กับช่องแล้วแล้วก็ไม่ใช่แล้วไม่ใช่จะพูดขัดน้องทำไมเนี่
ติดตาม ไซคอน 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 โย
ย
โยพี่แรปไงโย
โอ้โหนะคะ ทุกคนโอเคถ้างั้นเราก็ไปดู คลิปกันได้เลยค่ะไปกัน
คลิปเลย ปู้
มาค่ะ ก็อย่างที่เห็นในมือนะคะ
ครับ
ทุกคนก็จะเป็นพวกไข่ต่างๆนานานะคะ ที่จะให้เราเนี่ย
monster ในเกม
ได้ดูกันนะคะ ว่ามันมีตัวอะไรบ้างนั่นเองนะคะ อย่างเช่นนะคะ
โย
ตัวแรกนะคะก็คือตัวอะไรเนี่ย Starry นะคะ ก็น่าจะก็จะเป็นแบบว่า ตัวสูงๆใช่พัมกินนะคะพี่แซมลอง
คล้ายๆพ่อมดเลยอ่ะ
game mode หนึ่งมันมีความพิเศษอะไรไหม
เนี่ย game mode หนึ่ง game mode ศูนย์
เอ้ย game mode ศูนย์
ไง
เราไปตี
เฮ้ย
โอ้ยดู
เฮ้ยเฮ้ย มันเป็นเสียงเพลงมันจะฆ่าพี่บาซัง
ใช่ดูดิแล้วมันทำท่าเด้อ
เนี่ยบาเห็นลูกศรไหมนี่คือลูกศรในเกมไง
อ๋อเนี่ยเห็นไหมทุกคน
มัน เป็นหนึ่งในด่านอะมันเป็นหนึ่งในด่านเกมนี้เข้าใจไหม
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะคะทุกคนแล้วดูนะคะคือแบบว่า มันเป็นเกมแนวเต้นอะแบบไม่ใช่เต้นดิมันอารมณ์แบบว่ามันคล้ายๆออดิชั่นนั่นแหละเป็นแนวแบบกดลูกศรอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน
กดลูกศร ใช่ตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปนะคะเป็น boyfriend นั่นเองนะคะ โคตรเท่อะพี่แซมไหนลอง
อันนี้ก็คือตัวหลักนะเอาจริงอ่ะมันตัวละครเรานะจริงตัวนี้มันเป็นตัวที่อยู่ในเกมอ่ะใช่มันจะ
ใช่
boyfriend กับ girlfriend ครับทุกคนเป็นคู่กัน
ใช่แล้วไหนลองตี
นี่
เฮ้ย
เย้ โอ้
โคตรเท่เลยอะ
ปีปอดปีปอดปีตับปีตักกะตักกะปิ้ว
รู้สึกว่าตัวละครเนี่ยมันก็จะมีเสียงด้วยนะ
มาดิ อันนี้ก็คือตัวหลักตัวนี้ boyfriend อ่ะ
ใช่แล้วนะคะ
ตาตา
ต่อไปนะคะก็จะเป็นวิตตี้นะคะวิตตี้นะคะคือตัวอะไรเอ่ยวิตตี้ก็เป็นตัวเมื่อกี้เลยไม่ใช่เป็นตัวไม่ใช่ตัวหน้าตาคล้ายๆฟักทองอ่ะแต่มันจะตัวสูงนะคะ
พิซซ่าป่ะ ตัวระเบิด มันตี เฮ้ยมาดูมันขยับมาด้วยมาดูมันเป็นแรปเปอร์มันเป็นแรปเปอร์
โอ้ ใช่เป็นแรปเปอร์นะคะทุกคนดู นี่
ดู
เจ๊แค่ดูมันทำท่าดิพี่แซม
ตาตา
นะคะมาเรามาดูตัวต่อไปกันดีกว่าค่ะก็คือตัวพิโคนะคะก็คือเป็นตัวอะไรไหนจึ๊บก็เป็นตัวเรานั่นเองนะคะ
เฮ้ยมันคือเราเนี่ย โย
โอ้โห
ลูกศรสีเขียวป่ะตัวนี้ลูกศรสีเขียว
ก็จะเป็น ใช่เป็นลูกศรสีเขียวนะคะ แต่ละตัวเนี่ยก็จะเป็นลูกศรที่แบบว่า
ก็ต่างกันจะไปเดสี
สีที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะ
ใช่
ต่อไปนะคะเรามาดูกันนะคะสปามันคืออะไร Squid and Pumps นั่นเองนะคะ ก็คือน่าจะเป็นฟักทองอะไรสักอย่างหรือเปล่านะ
ไหน เฮ้ย
ก็คือ
นอน
น้องขี่หลังขี่คออยู่
อ๋อมันคือฮาโลวีนไง
ใช่ ดูดิ น้องน่ารักมากเลยอ่ะน้องจะมี skill อะไรอ๋อ skill คล้ายๆไอ้นี่เลยนะคะ
สีส้ม มาดิ
ตัวแรกเลยนะคะ ก็ประมาณนี้รู้สึกว่าน้องน่ารักนะเนี่ยพี่แซม
มันกำลังแรปมันกำลังแรป
<laughs> โอเค เรามาดูตัวต่อไปนะคะ คือทิกกี้นั่นเองนะคะ ก็อารมณ์แบบว่าชื่อคล้ายๆฮาโลวีนนะฮาโลวีนอะไรฮาโลวีนนะ
ไอจิกกี้เพื่อรัก ฮาโลวีน
ฮาโลวีนนั่นเองนะคะ ดูดิพี่แซม
เฮ้ยหุ่นยนต์เหรอ
ก็โคตรเท่เลย มันมีเขาสองไอ้นี่ด้วยมันเท่จะตายพี่แซมไม่เห็นเลยไง
น่าเกลียดจัง
มันเป็นเอเลี่ยน
โอ้มันกี้
มันมีสรรพคุณก็คือ
ตัวนี้มีสองสี
สรรพคุณของมันก็คือสามารถกรีด <laughs> เพื่อที่
มาร้องเพลงมาร้องเพลงมาร้องเพลง
ไอ้นั่นได้ที่จะไปออดิชั่นได้นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น อะไรวะ Tank Man นั่นเองนะคะ Tank Man ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคน
เหมือนมอสเลย
ทำไมดูเผินๆเหมือนอมองเลย <laughs> จริงด้วย ชี้ดูดิดูเต้น
แล้วอะไรแล้วอะไรมาดิ
อะไรนะพี่ซิม
เสียงดังป่าซะ
โอเค ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวที่ชื่อว่าเซนไปนั่นเองนะคะเซนไปก็ประมาณนี้เลย
เฮ้ย
โอ
หนุ่มหล่อหนุ่มหล่อ
้ดุมหล่อ เช็ดแค
ขาโคตรยาว
่
เฮ้ยเราเพลงเพราะจังเราอ่ะ
<laughs> เอ้ย รู้สึกว่าเซนไปเนี่ยจะเป็นบอสใช่ไหมทุกคนเห็นไหมเป็นไอ้นี่
ใช่
ข้างบนด้วย แป๊บเดียวก็ตายนะ
อันนี้เลเวลหนึ่งเองเนี่ย
เป็นบอสเลเวล1นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูอะไรที่มีชื่อว่าอะไรเนี่ย Mommy Must Murder นั่นเองนะคะ
มัมมี่เหรอ
ใช่แล้วนะคะ นี่เลย
เฮ้ยผี
อุ้ยดูดิ
อ๋อนี่เป็นตัวที่ผมเห็นเคยเห็นในใครนะใครไม่รู้ว่าใครแคสอะแล้วก็มันก็เป็นตัวที่แบบอยู่ฝั่งตรงข้าม
หรอ
ใช่
ดูดิ
ตัวโกง
อยู่แล้วแหละ
โอ้ยโคตรโกง
โหเสียงอะทุกคน เสียงอะไรเนี่ย โอเคเราจะมีอีกนะคะ มีเยอะมากเลยอะจริงๆที่เขาทำขึ้นมา
เฮ้ยมันมีโคลาด้วยป่ะ
ฮะ อะไรเหรอ
โคลามีโคลา drop ด้วยเห็นไหม
โอ้ดูดิเนี่ยมันจะมีโคลาด้วย
น้ำโค้ก
มีพิซซ่าด้วยนะพี่แซมนะ ต่อไป
ใช่
custom skin อะไรเนี่ย
ต่อไปครับ
โอเค ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น spawn mini วิตตี้นั่นเองนะคะ วิตตี้รู้สึกว่าเรา spawn ไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นตัวเล็กอย่างนี้นะคะ
ใช่ไปแล้ว
ตอนแรกมันจะตัวสูงๆใช่ไหม แต่ตัวนี้มันจะเล็กๆก็
อ๋อตัวเล็กลงไง
ประมาณแบบโอ้แต่ทำไม skill มันไปไกลจัง นะคะ
ตัวเล็กลงไง
แค่น้องตัวเล็กลงแค่นั้นเองนะคะ ต่อไปนะคะ
ใช่
รอบที่แล้วเราเห็นเป็น boyfriend แล้วใช่ไหมพี่แซม เดี๋ยว
ต่อไป girlfriend
เรามาดู girlfriend กันนะคะ
มันคือแฟนของคนเมื่อกี้นี่ไงดูดิ
นี่ไง อันนี้คือตัวหลักนะคะ ที่เห็นกันบ่อยๆนั่นเองนะ ที่ทุกคนเนี่ยเล่นเกมเลยนะคะ
หน้าปกเลยตัวนี้มันหน้าปกเกมเลยดู
ใช่แล้วนะคะ
มันไปปิ้งใส่เราเลยเดี๋ยว อะไร มาดิ นี่อ่ะปิงปิงเหรอลาก่อน
ดูดิ เฮ้ยแซมจะไปฆ่า
มันตายแล้วตายแล้ว
เขาทำไมอ่ะโอ้ต่อไปนะคะ Ballistic วิตตี้นั่นเองนะคะมาดูกันว่าเป็นยังไง นี่บอสพี่แซม
เฮ้ย โย มาดิ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยทำท่าอะไรอ่ะ
ดูมาทำท่าดิ
นี่ เฮ้ยพี่ไปไหน
เฮ้ยเฮ้ยดูมันโยกโยกโยก
มันเป็นแรปเปอร์เป็นแรปเปอร์เป็น b-boy
แรปเปอร์โอ้รู้สึกว่ามันเป็นบอสนะคะทุกคน
โคตรเท่อะ ตาตา
เห็นไหมทุกคนได้ยินเสียงไหมทุกคนอาจจะได้ไม่ได้ยินเสียงนะคะอาจเสียงมันอาจจะเบานิดนึงนะคะต่อไปนะคะก็ Lemon Demon นั่นเองนะคะก็เกี่ยวกับอะไรเนี่ยเลมอน
เลมอนไงเฮ้ยน่ากลัว
อุ้ย อุ้ยแต่มันยิ้มน่ากลัวมากเลยอ่ะ
เฮ้ยมันฆ่าพี่เลยดิพี่ไม่ทำเลยมันฆ่าพี่เลย
พี่เซมดูมันยิ้มน่ากลัวมากอ่ะ
มันบอสเป็นบอส
ดูดิอุ้ยน่ากลัว
น่ากลัวว่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็น Daddy เดเลสอะไรนะเดเลสนั่นเองนะคะโอเคปึ๊บ นี่เลยก็คือสไตล์แบบเป็นพ่อนะคะเป็นพ่อของเด็กนั่นเองนะคะพ่อมาร้องเพลงนะพ่อของตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
พ่อใคร พ่อใครเนี่ย ไอตัวโกงไงตัวม่วงไง
ใช่เหรอ
ตัวผู้หญิงอะ
ไหน
ไม่รู้น่าใช่มั้ง นี่ตายละ
อ้าว เหมือนจะไม่ทันได้โชว์
ตายละ
skill เลย <laughs> เอาพี่แซมทนไม่ไหวใส่ชุดเพชรแล้วเหรอ
<laughs>
ต่อไปนะคะก็จะเป็น
ใช่ไม่ไหวละ
ตัวอะไรวะCorruption Girlfriend นั่นเองนะคะโอเค
ไหน
โอ้ยไม่นะ
โอ้ยผี girlfriend ทุกคนนะผีผู้หญิง
ไม่นะ โอ้เป็นแบบร่างมืดอะทุกคนพี่แซมไปฆ่ามันไงเมื่อกี้อะมันเลยมาจองล้างจองผลาญพี่อะ
มันคือผีผู้หญิง ล่าน่ากลัว นะโหดึกเลยอะถึงมากกูจะท้องด้วย
โอเคนะคะก็ทั้งหมดก็จะมีแค่นี้นะนั่นเองนะคะ
แต่มันเท่นะโมเดลเท่มากเลยทุกคนนะเหมือนในเกมเป๊ะเลยอะ
ใช่มันมีอยู่อย่างหนึ่งนะพี่แซมมันเป็น item ที่เขาให้มามันเรียกว่าอะไร custom skin อะแต่เราไม่สามารถหยิบออกมาได้อะ
ไม่เป็นไรครับทุกคน
นี่หรอ
ก็
ใช่มันไม่ได้อะใช่นะคะก็คือแบบว่าต้องไปโหลดเล่นดูนั่นเองนะพิซซ่านี่ก็น่าจะเป็นอาหารที่
ให้ทุกคนไปโหลดเล่นกันเองแล้วกันนะ
drop จาก
ชอบกินในเกม
พวกที่ต
แรปเปอร์ชอบกินันะครับแรปเปอร์อะแรปเปอร์ชอบกินกันอะแรปเปอร์แรปเปอร์
วละครในเกมนั่นเองนะคะทุกคน รู้สึกว่าวันนี้พูดติดติดขัดโอ้ยติดติดขัดขัดก็ขออภัยกันด้วยนะคะลิ้นพันนะคะทุกคนอาจจะมีเจ็บคอกันบ้างนะคะก็ขออภัยจริงๆกันด้วยนะคะเป็นไงกันบ้างคะชอบไหมคลิปนี้สำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็
กดไลค์ แย่ อ่ะฮะ
พี่แซมว่าพูดอ่ะกด Subscribe ให้กับช่องราฟาเอลแล้วก็พี่แซมไซโคนกันด้วยนะคะโอเคถ้างั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปลุ้นกันว่าคลิปอะไรค่ะไว้กัน
โย อ่ะฮะโย โย โย พี่ปาแล้วก็ปิดคลิปดิ โย
โยไว้เจอกันใหม่นะโยโอ้ยเจ็บคอแล้วนะโย
โย โยอ่ะ โย
นะคะโอเคค่ะถ้างั้นขอตัวกันลากันไปก่อนค่ะบ๊ายบาย